นะครับต้องยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะครับสู่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่พี่ๆให้ความกรุณามาเยี่ยมเยือนบ้านหลังนี้นะครับจริงๆแล้วก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขธรรมศาสตร์นะครับจากท่าพระจันทร์ก็มารังสิตนะครับแล้วก็จากรังสิตเนี่ยเราก็เริ่มมีการขยายไปศูนย์พัทยาไปศูนย์ลำปางนะครับ
สมัยก่อนนั้นท่านคงทราบว่าผมเป็นอธิการบดีที่ ไม่มีคนค้านมารังสิตกัน เรียกว่าประชุมทั้งหอประชุมเนี่ยมีผมอาจารย์พงษ์สวัสดิ์นั่งอยู่เลยที่เหลือนี่ค้านหมดทั้งหอเลยนะ ผมขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องลำปางสักเล็กน้อยนะครับให้เพื่อนพวกเราได้ฟัง แนวคิดของธรรมศาสตร์ในการที่ออกไปต่างจังหวัดนั้นมีมานานแล้วเพราะเราเป็นมหาลัยของประชาชนเราอยากจะออกไปในต่างจังหวัดตั้งแต่อาจารย์ป่วยนะครับทำโครงการธรรมศาสตร์ที่ลุ่มน้ำแม่กลองจังหวัดชัยนาทอะไรต่างๆเหล่านี้ โครงการของธรรมศาสตร์ไปต่างจังหวัด มีด้วยกัน อยู่ 4 แห่ง พัทยาสำเร็จไปแล้วที่ผมเคยเล่าไป นะฮะก็เหลือที่ลำปาง อุดรแล้วก็นราธิวาสแต่ว่าในที่สุดเนี่ยมีปัญหาบางประการนราธิวาสกับอุดร ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เราทำกิจกรรมให้นักศึกษาลำปางทั้งหมดเนี่ย เหมือนกับ นักศึกษาธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์ที่รังสิต การเรียนการสอน ไม่มีสองมาตรฐานนะฮะ สอบยังไงเรียนยังไง ที่รังสิตที่ท่าพระจันทร์ที่ลำปางต้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นเข้มข้นมากนโยบายนอกจากการวิชาการแล้วเรายังให้นโยบายว่าลำปางเนี่ย เราอยู่ในท้องถิ่นเราก็ต้องให้สัมผัสท้องถิ่นเพราะนั้นก็จะมีการปรับหลักสูตรต่างๆให้เหมาะสมกับชุมชนทางภาคเหนือนะฮะวันนี้ธรรมศาสตร์ลำปางเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์กลาง ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคเหนือนะฮะไม่น้อยกว่ามหาลัยอื่นๆนะครับ